สวัสดีครับ เรามาฟังรถฟอร์ดวัยรุ่นจากลพบุรี ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ ทำยากแต่เราทำได้ เราเชี่ยวชาญฟอร์ดเราเชี่ยวชาญ GroundZero อันนี้ครับใช้ ดี เอส พี แทน preamp ยุคสมัยนี้ต้อง ดี เอส พี ครับ เสียงดีมีเวทีเสียง เสียงแหลมหูช้างใหญ่ สูตร ChainatSound ตอนนี้นะครับอยากติดเสียงแหลม ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ฟังได้ทั้งนอกรถและในรถ เสียงดีมีเวทีเสียงทั้งในรถและนอกรถ ต้องติดเสียงแหลมที่หูช้างใหญ่ครับ เสียงกลาง เปิดหน้าลำโพง แปดนิ้ว เรียบหรูดูดี ตู้ซับหลังเบาะเดิม ของ ChainatSound นะครับ เอกลักษณ์เลยเราต้องมี ตะแกรง เวลาซับมันเด้งครับ มันจะได้ไม่โดนเบาะ จะได้โน้ตเบสที่ชัดเจน สำคัญมากนะครับ ถ้าต้องการโน้ตชัด ต้องใส่ฝาด้วยครับ ฟังกันเลยครับ
น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกนา พี่ ถึงมอบกายใจ ให้พักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรี ต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวนอนร้าวรอน เพราะพี่มีแฟนกายแค้นอ่อน อกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดกันที่เถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอาลัยใย ดี ถึ รักพี่มากเพียงได้เจ็บใจ ตัดได้ พี่ ล้างสิ่งที่เสียกันเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดีเจ็บเพียงนี้ ให้ตาย
ต้องการติดเครื่องเสียงฟอร์ดให้ได้เสียงดีดนตรีครบดนตรีชัด เชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ